Ask V.
วันนี้จะไปดู idea ที่เป็น Talk of the Town กันนะครับ ของคุณผู้ว่าชัชชาตินะครับ ที่เปลี่ยนตัวอักษรกรุงเทพเนี่ยแหละ ตรงหน้าออฟฟิศพวกเรานะ Vcommerce ตรงที่สยามนะครับ ว่าจากกรุงเทพ Bangkok มันก็จะมี idea หลาย ๆ คนที่แบรนด์ที่เอามาเล่นกันอย่างเงี้ยเออของของที่ผมชอบสุดคือบางโตนะ เขียนจาก Bangkok เป็นบางโตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีของ มากุโระ นะครับ ที่เตรียมจะเข้าตลาดหุ้น Trading Day วันที่ ห้า มิยอนี้ ก็เขียนว่ามากุโระและคุณคือหุ้นใจนะครับ แล้วก็จะมีของอันนี้ไม่มาไม่ได้เลยนะครับบาร์บีคิวพลาซ่านะ เขียนว่าบุฟเฟ่มาเมื่อไหร่คะก็น่ารักดีอะไรเงี้ยทีมทีมนี้ผมชอบมาก ไม่ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ว่าผมคิดว่า idea เขาเป็น idea ที่สนุกแต่ไม่เกินเบอร์ ไม่เกินเบอร์คืออะไร สนุกแต่ยังเกี่ยวกับของอยู่ ไม่ใช่สนุกไปเรื่อยแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรอะไรเงี้ยคือคือผมผมชอบตรงนี้ แล้วก็ของ ที ที บี มันเขียนว่า Bangkok เมืองที่คนมีประกันฟรีเอออ่านแล้วก็แปลว่าอะไรแปลว่าได้ประกันฟรีเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่ได้เป็นลูกค้า ที ที บี เนาะหรือว่ามี ที ที บี เขียนว่าทำ ซี ไอ ใหม่ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สาม เดือน มีของ Netflix เขียนว่า Bangkok Breaking นะครับก็คือโปรโมทหนังซีคอนบางแคเขียนว่าซีคอนบางแควแต่ว่าเป็นเป็นป้ายที่ไม่ใช่สยามนะ น่าจะเป็นป้ายตรงหน้าหน้าซีคอนบางแคเนาะถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วย แล้วก็จะมีของ InnoVest นะเขียนว่าตลาดหุ้นไทยจะเขียวกี่โมง อันนี้ก็เป็นแบบเรื่องที่อาจจะ hurt หลายๆคนนะครับ อะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำน่าจะลงทุนต่างประเทศได้แล้วนะนะครับแล้วก็ชินคันเซ็นซึ่งก็มีสาขาหนึ่งอยู่ตรงมาบุญครองเนาะก็เขียนว่าชินคันเซ็นซูชิชินคันเซ็นซูชิอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีอันหนึ่งอันนี้ก็ฮาเหมือนกันมีเขียนว่าสามย่านมิตรทาวน์เขียนว่าตรงไปห้าร้อยเมตรสามย่านมิตรทาวน์ซึ่งก็จริงไงใช่ไหมเบื้องต้นประมาณนี้แล้วมี idea ต่างๆที่แบรนด์สนุกสนุกเนี่ยน่ามาทำที่เขามาทำกันเลยน่ารักดีก็เดี๋ยวไปลองดูกันเดี๋ยวพาลงไปดูป้ายจริงกันว่าที่คอมเมนต์แล้วเนี่ยเป็นยังไงซึ่งมันอยู่ข้างล่างออฟฟิศเรานี่เองนะครับเดินผ่านทุกวัน
Let's go!
ดูป้ายกรุงเทพกัน ไปกินข้าว หิวข้าวแล้วครับเดินผ่านทุกวันไม่เคยได้หยุดถ่ายรูปเลย ไม่เคยได้ถ่ายรูปเลย เพราะว่าหิวข้าวแล้วไปกินที่มาบุญครอง